สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะพี่น้องก็มาพ้อกันในวันพุธที่7ธันวาคมเนาะจ้ะแอดมินกับ15พี่น้องสุผู้สุคนไปเบิ่งแนวทางได้ดีตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16ธันวาคมเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันคือเก่าเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางชุดเน้นเสือสั่งฟ้าต่อโดยแนวทางฝันเป็นจริงเน้นหน่อยซื้อหวยยังโยมต่อโดยแนวทางของอาจารย์ริษาพารวยเนาะจ้ะก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้ะพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของเสือสั่งฟ้ากันก่อนเลยซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เขา3ตัวบนเนาะจ้ะนั่นก็คือ805เนาะจ้ะชุดเน้นนะพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่16ธันวาคมต่อกันเลยจ้ะซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วจ้ะแนวทางเสือสั่งฟ้าชุดเน้นเนาะจ้ะงวดนี้ก็ให้3ตัวเม็ดเดียวก็คือ297เด้อพี่น้องเด้อ297 3ตัวเม็ดเดียว297ต่อด้วยตัวเน้น97เด้อจ้ะต่อด้วยตัวรอง27และ29เด้อพี่น้องเด้อ97 27และ29เน้น97จ้าแนวทางเสือสั่งฟ้าชุดเน้นมักก็ไปหาจัด lottery ติดเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งต่อแนวทางชุดต่อไปกันจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางฝันเป็นจริงนะพี่น้องก็เป็นของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะจ้ะรัฐบาลไทยฝันเป็นจริง16ธันวาคม2565ซึ่งก็เป็นแนวทางเลขท้าย2โตเนาะจ้ะซึ่งก็คือ10 04และ09เนาะจ้ะ10 04และ09แนวทางฝันเป็นจริงของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์จ้ามาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของเณรน้อยกันต่อเลยจ้ะเณรน้อยซื้อหวยยังโยมรัฐบาลไทย16ธันวาคมก็ได้ให้ชุด3โตก็คือ190 908ต่อด้วยชุด2โตเนาะจ้ะ90 08และ83เด้อพี่น้องเด้อ190 908 90 08และ83เณรน้อยซื้อหวยยังโยมแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้าเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้าพี่น้องมาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ริษาพารวยเนาะจ้ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16ธันวาคม 2565 ซึ่งขนมไทยงวดนี้เพิ่นก็เน้นให้ที่หลัก6เด้อพี่น้องเด้อซึ่งก็มี 63 64 62จ้ะ63 64 และ 62 ต่อด้วยชุด 3 โต 264 และ 346จ้ะ264 และ 346 เน้นให้หลัก 6 ผู้ใดเป็นสายวิ่งสายโรดก็จัดไปเด้อจ้ะหลัก 6 มักก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อ แคปไปเบิ่งจดเอาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นแนวทางของเสือสั่งฟ้าฝันเป็นจริง เณรน้อยซื้อหวยยังโยมอาจารย์ริษาพารวยเนาะจ้ะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกเรื่องของโชคลาภเป็นเรื่องของดวงแล้วก็บุญภาวาสนาเนาะจ้ะ แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า